สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปลายทุกท่านคนมาได้ครับ พี่น้อง แม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วพี่น้องก็มากินข้าวกับผมครับ นี่ที่โยก็มีกับข้าวคือเก่าพี่น้อง นี่วันนี้เสริมหน่อยน้ำพริกกะปิไข่ต้มพี่น้องเนาะ นี่ไข่ทอด ที่เมื่อวาน เขาให้ อันนี้มาหน่อยนึงนะครับเนาะ ที่สำคัญมีวันนี้มี ผักอย่างหนึ่ง แนะนำพี่น้องเราร้ายใจให้เนาะกินข้าวเลยครับพี่น้องผักปังครับผักปัง ผักปังมีคุณประโยชน์นะครับนะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักปังมีแก้โรคกระเพาะแก้อะไรได้นะพี่น้อง อู้ลองน้ำพริกผักปังก่อนพี่น้องเนาะ มาครับพริกผักปังพี่น้องแซ่บ อืม พริกกะปิผักต้มพี่น้อง เออพี่น้องมาไหวใจให้เลยมาเถอะพี่น้อง ข้าวน้ำผมครับ ไข่เจียวพี่น้อง ดีใจพี่น้อง คุณแม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับเนาะ ข้าวมันแข็งไงพี่น้อง นี่ข้าวเย็นหน่อยนึงเป็นก้อนแข็ง นี่ครับพี่น้องแซ่บๆ ตักคำน้อยๆก็จานดินนะพี่น้องเนาะ ไม่ถนัดไม่มีโต๊ะพี่น้องเนาะ ว่ากันพี่น้อง แต่แค่ต้มคือเกาพี่น้องวันนี้กินต้มมั่งเนาะ แค่ต้มผักปังต้มพี่น้อง ผักปังมีคุณประโยชน์พี่น้องแก้โรคกระเพาะ แก้โรคท้องอืดท้องเฟ้อพี่น้อง กินง่ายถ่ายคล่อง วันนี้มีไข่ต้มพี่น้อง อู้ไข่แดงแซ่บๆพี่น้องไข่แดง อือหือ ไข่แดงไม่ควรกินมากพี่น้อง ไม่ควรกินเกินวันละสองลูกนะไข่แดงนะ แต่ไข่ขาวกินได้ทั้งวันพี่น้องกินได้เยอะไม่จำกัดพี่น้อง บอกไข่แดงนะ ไข่แดงกินเข้าไปเยอะ จะกลายเป็นสะสมไขมันพี่น้อง ไข่ขาวมี โปรตีนเยอะพี่น้อง เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะ อืม บัง บังมีคุณสมบัติพี่น้อง ใครที่เป็นโรค ท้องผูกนะ ไม่ค่อยระบายกินผักปังพี่น้อง ช่วยได้เลย ไข่เจียวพี่น้องไข่เจียว โอ้น้ำพริกกะปิแซ่บๆพี่น้องน้ำพริกกะปิไม่ได้กินหลายวันแล้วพี่น้องเนาะกินแต่แจ่วแจ่วปลาร้า อืม ดีใจครับ แม่ออกโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง เขาก็ดูแลตัวเองเขาเองเนาะเขาอยู่บ้านแฟนเขา ไม่ได้อยู่กับผมเนาะผมก็เลยดูแลไม่ได้พี่น้อง ยุ่งกับชีวิตเขาไม่ได้พี่น้อง <laughs> เนาะ อืมแซ่บ นะครับพี่น้อง เอาปังต้มนานเกินดอกร่วงหมดพี่น้อง น้องชายมาวันนี้ ทำแบบนี้แหละแบ่งไปแล้วคนละชุดคนละอันนี้เนาะ กลับไปดูแม่เขา แม่เขาโรคประจำตัวเยอะ โรคแบบ ทับจางก็เยอะครับพี่น้อง ผมนี่ก็โรค โรคจางซับ จางแท้ๆพี่น้อง เริ่มจะจางลงแล้วทรัพย์สินพี่น้อง ขายกินเบิด <laughs> เราเริ่มพี่น้องครับ เวลาตลกคำขันนะพี่น้องเนาะ ไปจะเต้นเต้นเต้นพี่น้อง มาแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บ ก็ นี่อะไรนะ แม่ผมก็โดนคุณหมอเขาก็เตือนมาหน่อยนึง ยิงยาเยอะเกิน ฉีดยาเกินขนาด นะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเนาะ ทุกคนนะครับนะครับ ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้ร่ำรวยมีเงินทองนะครับเนาะ มาแซ่บพี่น้อง แล้วเราก็มาแซ่บกันต่อพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเนาะพี่น้องแซ่บไข่เจียวพี่น้อง อืม กับข้าวบ้านๆกินมาทุกวันเนี่ยพี่น้อง อืม